สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลูกชายผมมาหาตั้งแต่หัววันเลย ได้ไก่ย่างมาฝากครับ เจ้าขาว เจ้าขาวได้ไก่ย่างชิ้นหนึ่งวิ่งหนีเลย <laughs> เหลือแต่น้องดำ ตอนเล็กกินเยอะๆนะลูกนะ พรุ่งนี้ให้พ่อมีโชคมีลาภนะครับนะ เดี๋ยวพ่อเอาไก่ย่างมาให้กินอีก
ให้เขากินอะไรอ่ะ
ไปไหนแล้ว อ๋อผมซื้อไก่ย่างมาครับพี่แหม่ม เขาชอบกิน กินลูกกินกินไม่ต้องวิ่งหนีลูกหนูไม่ต้องวิ่งหนีลูกกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยครับกินเลย <laughs> พรุ่งนี้พ่อมีโชคมีลาภนะตัวเล็กเอ้ยลูกเอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อหาอาหารเม็ดมาให้วันนี้กินไก่ย่างไปก่อน <laughs> โอ้ย อ่ะ ทำได้ก็ชื่นใจครับเพื่อนๆ พอมีก็แบ่งปันให้น้องเขา กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ จะได้เอาตัวรอดได้ ตอนนี้จะสามเดือนแล้วครับ โตไวๆจะได้เอาตัวรอดได้ใช้ชีวิต อ่ะกินกินลูกกินกินกิน